สวัสดีครับ จากเต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์นะครับวันนี้ทางโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีก 1 คันนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.8 ตัว V นะครับขับ 4 หรือตัว Sigma 4 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นปี 2015 นะครับราคาอยู่ที่ 1,040,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 19,063 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับกำลังมองหารถนะครับอเนกประสงค์แบบ 7 ที่นั่งแบบครอบครัวนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Fortuner คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมและที่สำคัญรถคันนี้เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับและที่สำคัญนะครับรถมีประวัติเข้าศูนย์นะครับรถวิ่งน้อยนะครับถ้าสนใจยังไงสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับเป็นเบอร์ 0860264069 นะครับเป็นเบอร์คุณอาร์ต นะครับผมก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเราก็จะพาไปยลโฉมหน้านะครับเจ้า Fortuner ตัวเครื่องยนต์ 2.8 ตัว V ขับ 4 คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับชุดกระจังหน้านะครับตัวนี้ตั้งแต่ปี 15 16 17 นะครับ 18 ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับยาวตัดรับไปถึงตัวชุดโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้าเลนโปรเจคเตอร์นะครับแบบ Bi-Beam LED นะครับมาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้านะครับเถิบลงมานะครับในส่วนของตัวด้านล่างก็จะมีในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหลอดแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัวชุดคิ้วนะครับครอบในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้าปัดกึ่งเงา นะครับภายในช่วงล่างนะครับซุ้มล้อดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลย นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างแล้วก็ที่สำคัญมีในส่วนของตัวระบบนะครับไฟ welcome light ด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับตัวนี้ตั้งแต่ปี 16 นะครับ 15 16 17 เนี่ยบันไดข้างจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบันไดข้างสีดำนะครับมือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานแล้วก็ราวหลังคาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วที่สำคัญมือเปิดประตูนะครับก็จะมาพร้อมกับระบบนะครับในส่วนของตัว Smart Key Entry หรือในส่วนของตัว Keyless Go นั่นเองนะครับสามารถล็อกรถ นะครับหรือปลดล็อกรถ ผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยนะครับเพียงแค่คุณลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้นนะครับระบบช่วงล่างนะครับตัวนี้นะครับ ระบบเบรกนะครับก็คือหน้าจะเป็นดิสหลังจะเป็นดัมนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นปี 18 ขึ้นไปเนี่ย จะเป็นหน้าดิสหลังดิสแล้วนะครับตัวนี้ยังเป็นหน้าดิสหลังดัมอยู่ นะครับเถิบขึ้นมาด้านหลังนะครับตัวบนหลังคาก็จะมีในส่วนตัวเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ด้านหลังก็จะมีก้านปัดน้ำฝนพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับเป็นแบบ Light Guiding นะครับคิ้วฝาท้ายนะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมตัวสัญลักษณ์ Fortuner นะครับและเพื่อยืนยันว่าคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.8 ก็จะมีสัญลักษณ์ตัว 2.8 พร้อมกับตัวนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อก็คือตัว Sigma 4 นั่นเองนะครับ เสริมด้วยระบบเสริมความปลอดภัยนะครับตัวชุดกล้องมองหลังนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ 2 จุดนะครับทั้งซ้ายและขวา นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ สวยๆเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามผมมาเลยครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากออกรถกับทางเต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดนะครับหรือจัดไฟแนนซ์นะครับของเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับรับประกันในส่วนของตัวกล่องเครื่องเกียร์ให้1ปีนะครับ พร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังนะครับติดกล้องภาพบันทึกภาพหน้ารถพร้อมกับในส่วนของตัวบริการฉุกเฉิน24ชั่วโมงให้นะครับ3ปีเลย ตัวนี้นะครับเป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้า Fortuner นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะ เป็นเครื่อง 2.8 ลิตรหรือเครื่อง 2,800 ซีซีนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วนะครับ เป็นตัว VN Turbo Intercooler นะครับก็ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่177แรงม้าครับที่ประมาณ 3,400 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด450 นิวตันเมตรนะครับที่ประมาณ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดนะที่สำคัญรถคันนี้หน้าตาเดิมนะครับ เดิมนะครับ คานหน้านะครับ เดิมหม้อน้ำเดิมนะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ มองหารถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ มีอยู่ที่โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเรานะครับสนใจยังไงก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้นะครับเป็นตัวเครื่อง 2.8 เนี่ยภายในนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยโทนสีแบบสีชามัวนิดนึงนะครับหรือสีชานมนะครับเบาะเป็นสีชานมนะ นะครับเบาะหน้านะครับฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับปุ่มควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ TFT ในส่วนของตัวชุดเรือนไมล์ นะครับแล้วก็ปุ่ม Cruise Control ล็อกความเร็วรวมไปถึงปุ่ม Paddle Shift สามารถปรับเกียร์เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยได้นะครับพวงมาลัยก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับตัดกับหนังดำนะครับดูสวยๆเลยมีปุ่มนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบ push start นะครับมีปุ่มนะครับเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้ายกเลิกคำสั่งนะครับพร้อมปุ่มนะครับ auto start stop นะครับ engine นะครับที่เหลือก็จะเป็นเปิดฝาถังนะครับฝาถังน้ำมันนะครับฝากระโปรงหน้านะครับ ส่วนแผงข้างประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กระจกประตูนะครับออโต้ไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับตัดด้วยลายหนังนะครับสีนะครับออกสีชานมหรือสีชามัวนั่นเองนะครับดูสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารถนะครับปี 15 นะครับ ตัวนี้ปี 2021 แล้วนะครับเข้าปีที่ 6 แล้วนะครับรถคันนี้วิ่งเพียงแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นดูนะครับ 47,000 นะครับ90 กิโลเมตรเท่านั้นคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหรือชื่นชอบนะครับรถบ้านแท้ไม่วิ่งน้อยนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีอยู่ที่เต็นท์โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเรานะครับต่อมาครับในส่วนของตัวบริเวณคอนโซลกลางด้านบนก็จะเป็นช่องลมแอร์พร้อมในส่วนตัวนาฬิกานะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากเถิบลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับรองรับระบบนำทางนะครับแบบ Navigator แบบภาพ 3D นะครับลิงก์ต่อกับในส่วนของตัวชุดกล้องถอย นะครับ พร้อมกับภาพสมมุตินะครับเส้นคมชัด และที่สำคัญรองรับในส่วนของตัวชุดเครื่องเล่น นะครับไม่ว่าจะเป็นCD DVD นะครับ MP3 นะครับคลื่นวิทยุ FM AM นะครับ iPod USB นะครับรวมไปถึง Bluetooth นะครับ แล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียง นะครับ แล้วก็ลดเสียง อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ นะครับต้องบอกว่าออปชันของเขามาดีเลยนะครับระบบปรับอากาศตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชุด Air Auto นะครับแยกปรับอุณหภูมิระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Area ก็คือเปิดในส่วนของตัวพัดลมทำงานด้านหลัง นะครับและด้านล่างเถิบลงมาก็จะมีช่องเสียบไฟนะครับ12 โวลต์ให้ 1 จุดพร้อมกับนะครับช่องเสียบ USB AUX นะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับระบบในส่วนของตัวล็อกความเร็วขณะบนทางลาดชัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็คือคันนี้ยืนยันได้เลยว่าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ นะครับ ก็โดยปกติถ้าเราขับปกติก็จะอยู่ที่ขับ 2 หรือ H2 นั่นเองนะครับ ถ้ากรณีฝนตกถนนลื่นนะครับ เราก็เลือกปรับมาเป็นโหมด H4 ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้เลยนะครับ ความเร็วไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขับแล้วก็ปรับได้เลย ไม่ต้องจอดเหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับ ส่วนในส่วนของตัวนะครับ บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้แบบวอลนัทเลยนะครับ ดูสวยๆ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด เถิบลงมาก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ นะครับ ก็ถือว่าออปชันของเขาเนี่ยนะครับ ดีเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำได้นะครับ ในส่วนของตัวชุดบริเวณนะครับ ช่องนะครับ U-box กลางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของนะครับ ดูกว้างๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าของเดิมก็ไปใส่พรมกระดุมมาให้นะครับ ดูดีเลย นะครับ ถือว่าคันนี้นะครับดูสวยเลยนะครับ ภายในดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ เถิบมาครับโบเรนนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ บนหลังคาด้านหน้านะครับ ก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับ ไฟเก๋งเป็นแบบ LED อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไฟเก๋งหรือไฟอ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ม่านบังแดดนะครับ เปิดไฟติดนะครับ ทั้งฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงนะครับ ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ ออปชั่นนะครับ ก็ตัวนี้มีพื้นฐานนะครับ เหมือนกับตัวอื่นทั่วๆไปนะครับ ตั้งแต่ปี 15 16 17 เหมือนกันหมดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างตามผมมาเลยครับ ในส่วนของตัวที่นั่งเบาะแถว2นะครับ ด้านหลังตัวนี้เนี่ย นะครับเบาะนะครับ อยู่ในสภาพนะครับ ตึงๆนะครับ สภาพเลี่ยมๆเลย นะครับ เบาะแถว2สามารถปรับพับนะครับ แยกระหว่าง 40-60 ได้ และที่สำคัญบริเวณตรงนะครับ เบาะนั่งกลางก็จะเป็นเบาะนะครับ ที่วางพักเท้าแขนนะครับ มีช่องใส่แก้วน้ำนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ มีในส่วนของตัว ที่ยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กหรือคาร์ซีทนะครับ แบบ ISOFIX นะครับเดี๋ยวเรามาปรับพับดูนะครับ ปรับง่ายๆเห็นไหมครับ และที่สำคัญพื้นพรมนะครับ เจ้าของไปใส่พรมกระดุมมาดูดีมากเลยนะครับ สะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นะครับบนหลังคานะครับก็ยังมีในส่วนของตัวปรับอุณหภูมิแอร์นะครับแยกนะครับระหว่างตอนหน้ามาให้พูดง่ายๆว่าเย็นทั่วถึงแน่นอน นะครับ ไฟในส่วนของตัวชุดไฟเก๋งนะครับติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ช่องลมแอร์ทั้งตอนหน้าทั้งตอนหลังแถว2แถว3เลยนะครับมีครบหมด แล้วก็ที่สำคัญบริเวณหลังคอนโซลกลางนะครับก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์พร้อมกับช่องเสียบไฟบ้านนะครับ220 โวลต์อีก 1 จุดนะครับเราไปดูด้านหลังกันตามมาเลยครับ คันนี้นะครับฝาท้ายนะครับ Fortuner ที่เรารู้กันก็คือเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณลูกค้านะครับ ถือว่าเป็นออปชันที่ดีมากเลยนะครับเบาะแถว3สามารถปรับพับนะครับ 50-50 ได้เลยนะครับ เพียงแค่เราใช้แค่มือเดียวเองไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับดูนะครับ เห็นไหมฮะผมใช้มือเดียว สะดวกสบายมากๆและที่สำคัญพื้นที่ด้านหลังกว้างๆเหลือๆเลยนะครับสามารถวางของสัมภาระนะครับกระโปรงกระเป๋าเดินทางได้เลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่นะครับมีครอบครัวนะครับประมาณ 4-5 คนนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Fortuner เนี่ยกำลังดีเลย นะครับและที่สำคัญรถหน้าตาเดิมนะครับ ไม่เคยมีเกิดอุบัติเหตุนะครับ นะครับ ต้องบอกว่าสวยๆแบบนี้นะครับมีอยู่ที่เต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเราก็สนใจยังไงก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.8 นะครับตัว V ขับ 4 คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีก1คันนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ